สวัสดีครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ช่วงประมาณใกล้จะสามทุ่มนะครับ มาวิเคราะห์กราฟ GBPUSD ครับ ช่วงบ่ายเนี่ยได้ setup ไปหนึ่ง setup นี้นะครับ ก็อยู่ใน อี พี บันทึกที่ สิบสี่ศูนย์หนึ่งสี่ แล้วก็มาเป็น setup ช่วง สองสามทุ่มนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว จี ยู เนี่ยครับลงมานะครับ แล้วก็ทำพัก sideway ออกข้างอันนี้กราฟ ห้า นาทีนะครับ แต่ในภาพใหญ่เนี่ยก็ยัง bias short นะครับ ผมเห็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นในชุดนี้ในหน้า short เราก็มาจุดเข้านะครับ อย่างแรกเลยก็คือวัดระยะการ retrace ซึ่งผมก็ทำเอาไว้แล้วครับ อันนี้จุดนี้นะครับ กับจุด low นะครับ จุดเข้าที่ได้เปรียบอย่างน้อยเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอยู่ในโซน discount แต่ค่าเฉลี่ยที่ผม backtest มานะ จุดที่ดีที่สุดเลยก็คือ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง จุดนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จุดนี้เลยครับ ผมก็ตั้ง pending order เป็น sell limit ไว้ stop loss ก็อยู่ที่ตรงนี้ครับ ที พี อยู่ตรงนี้ ระยะอยู่ประมาณอ่าหนึ่งต่อ สามจุดสามห้า ตีไปสักหนึ่งต่อสามโดยเฉลี่ยนะครับสำหรับ setup นี้ แต่อันนี้ราคาลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูกราฟจริง ก็คือราคาเนี่ย ขึ้นมา match order ที่เป็น sell limit แล้วก็ลงมา แล้วผมก็มาอัดกราฟตอนที่ราคามันผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะสวิตช์ไปให้ดูตัวบัญชีเทรดนะครับ อันนี้จะเป็นบัญชีเทรดนะครับ จะเห็นว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดออเดอร์นะครับ จุด stop loss อยู่ข้างบน ที พี ก็อยู่เส้นนี้ ตอนนี้ราคา retest ขึ้นไปแล้วก็ไปติดออเดอร์นะครับ แล้วก็ทิ้งลงมานะครับ มาถึงจุดอยู่บริเวณนี้ก็จะเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ย trend line เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ราคาก็เบรกลงมาแล้วนะครับ ระยะ ที พี ก็เหลืออีกไม่กี่ pip นะครับ setup นี้ก็ง่ายๆครับ ไม่ซับซ้อน เพราะว่าตัว จี ยู เนี่ย วันนี้เนี่ยอยู่ในเทรนด์ที่เป็นขาลงภาพใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นใน time frame เล็กเนี่ย เราก็ bias short ก็หา setup เข้าในชุด อย่างเช่นชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดนี้ ชุดนี้เนี่ยรอให้ราคา retest ขึ้นไปแล้วก็อยู่ในจุดที่ discount หรือว่ามีจุด supply ตรงไหนที่มีสัญญาณว่าน่าเข้า คำนวณความเสี่ยง risk reward ถ้าเหมาะสม หนึ่งต่อสอง ขึ้นไปอย่างน้อยนะครับ ก็เข้าก็แค่นั้นเอง ก็ง่ายๆครับ พยายามฝึกท่าเดิมๆซ้ำๆจะว่าไปออเดอร์นี้ก็ยังไม่ได้ match นะครับ อาจจะไม่ได้ก็ได้ครับ แต่ตามหลักเนี่ย ราคาลงมาใกล้ขนาดนี้ก็จะต้องเลื่อนจุดเข้านะครับ มากันหน้าทุนเอาไว้ จุด break even ผมก็เลื่อนเอาไว้แล้วครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้ราคาเนี่ยไปตามทิศทางของมัน อาจจะขึ้นก็ได้ครับ หรืออาจจะลงก็ได้เราไม่รู้ แต่ความน่าจะเป็นที่เราวิเคราะห์ว่าโอเคมันน่าจะลง สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าคำนวณความเสี่ยงไม่ให้พอร์ตมันเสียหายเวลาผิดทาง และก็คำนวณ reward หรือรางวัลที่น่าจะได้ในอัตราส่วนอย่างน้อยหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม ที่เหลือก็ปล่อยให้กราฟเป็นหน้าที่ของมันไปครับ พอร์ตนี้เนี่ย spread ค่อนข้างกว้างนะครับ จะเห็นว่าเส้นสองเส้นค่อนข้างกว้าง เป็นโบรกใหม่ ก็เลยลองดู จริงๆ ตรงนี้ราคาถ้าเป็นโบรกอื่นน่าจะ match ไปแล้ว แต่อันนี้โอเค ตอนนี้ออเดอร์ติดไปแล้วครับ ก็เป็น ที พี ตามเป้าครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นออเดอร์ซ้ำกับเมื่อเช้าก็คือว่าขาลงมี BOS แล้วก็รอให้ retrace ในจุดที่เราได้เปรียบ ตั้ง sell limit เอาไว้ คำนวณความเสี่ยง แล้วก็ตั้งออเดอร์เอาไว้ แค่นั้นเองครับ คลิปนี้สวัสดีครับ